สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับช่องบ่าวยงค์ครับ มื้อนี้บรรยากาศยามสวยๆแหน่ มื้อนี้มาส่งรถแทรกเตอร์มานะครับมื้อนี้เราอยู่ อำเภอกันทรารมย์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศการส่งมอบเนาะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าก็เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าครับรถเกี่ยวนะครับเพิ่นมีรถเกี่ยวอยู่สองตัวนะ ตัวนี้ก็มากับแทรกเตอร์นะครับ รุ่น L50 นะครับ 18 SP นะครับ พร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ตัวรถผานใบมีดโรตารี่นะครับ ตัวนี้โรตารี่เป็นอันตัวใหม่นะครับ 184 นะครับ ความยาวอยู่ที่เมตร84นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวใหม่คือกัน สำหรับรถก็ยังเป็น L50 SP นะ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้เป็นไปเจิมรถนะครับรถผม อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อบอุ่นนะครับบรรยากาศ <laughs> สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ยังสามารถ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ บ่ว่าที่อยู่ส่วนอำเภอใดหรือว่า จังหวัดใดนะครับก็ส่งหมดนะครับ แล้วก็ผู้ใดรับชมจังหวัดใดอำเภอใดนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเด้ออย่าเงียบหลาย <laughs> เป็นเงาๆแบบนั้นครับผม เอาไว้ เอาบ่หลายแล้วครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับก็รอชมอีกนะครับว่าผมสิไปส่วนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ที่เก่าแล้วครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ